ที่ไม่อยากมีคู่เพราะรู้ว่าระยะยาวจะคุมตัวเองไม่อยู่ คือการมีคู่มันจะทำให้เรารู้ว่าเราบกพร่องตรงไหน แล้วก็เราก็แก้ไขเนาะ คือบางทีเนี่ยพอเราไม่มีคู่อ่ะเราไม่รู้เมื่อไหร่นะผมจะบอกให้อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราอ่ะไม่เข้าไปในความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งเราจะไม่รู้ว่าเรามีปัญหาอะไร เพราะนั้นคนที่อยู่โสดนะคือคนที่กลัวความจริง กลัวจะไปเจอด้านมืดของตัวเอง เพราะฉะนั้นคนพวกนี้จะใช้ชีวิตแบบอยู่ใน comfort zone เนาะดูมีความสุข แต่พอสังเกตนะพอไปนานๆเข้าเนี่ยบางทีจะชอบติดแอลกอฮอล์ผู้หญิงที่แบบไม่มีลูกอ่ะเนี่ยเพราะว่าข้างในอ่ะมันว่างเปล่ามันไม่ถูกเติมเต็ม แต่แน่นอนถ้าเกิดคุณแต่งงานมีลูกนะคุณจะเจอปีศาจร้ายในตัวลูกหรือในตัวคู่ชีวิตคุณ เพราะว่ามันก็คือด้านมืดที่คุณปฏิเสธตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัว คนที่มีลูกคนที่กล้าเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเนี่ยคนพวกนี้มีความกล้า การมีครอบครัวการมีลูกการมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งมันไม่ได้มอบความสุขให้เราเนาะแต่มันจะสุขกับทุกข์ปนๆกัน แต่มันจะเกิดการเติบโตการขยายศักยภาพ มันจะทำให้เราดีขึ้น แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีคู่เลย ความสัมพันธ์แบบผิวเผิน แบบแฟนกันแบบเที่ยวกันช้อปปิ้งแชร์ค่าห้อง พอทะเลาะกันนิดนึงก็เลิก คนแบบเนี้ยคือคนที่ไม่กล้าลงลึกเข้าไปในความสัมพันธ์ เพราะว่าการจะลงลึกได้นะเวลามีปัญหาเราต้องแก้ไขตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่นะ 90% เนี่ยทิ้งความสัมพันธ์แล้วก็เข้าไปเริ่มใหม่ แล้วก็ทะเลาะแล้วก็เริ่มใหม่ สุดท้ายเราไม่เคยเข้าไป clean ใจตัวเอง ไม่เคยไปเยียวยา inner child ตัวเอง ไม่เคยไปปลดล็อกปมตัวเอง และเราก็ตุยไปในแบบที่ชีวิตว่างเปล่า แล้วก็ไม่เคยเจอสิ่งที่มีค่าที่สุดคือตัวตนที่แท้จริงของเรา